กราบสวัสดีนะครับผม วันนี้นะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับช่องนี้เลยนะฮะ อยากรู้อยากเห็นวิทยานะครับ วันนี้ผมจะ มานำเสนอนะฮะเกี่ยวกับแร่งอกนะฮะ หรือว่าชนิดหลายคนเรียกอาจจะเรียกว่าเหล็กไหลก็ได้นะฮะ <laughs> ก่อนอื่นนะฮะต้องฝากทางช่องนี้ด้วย ช่องอยากรู้อยากเห็นวิทยานะฮะ ยังไงใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็กดติดตามนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ชนิดที่ผมเอารูปภาพมาเสนอนี้นะฮะเป็นชนิดของหินงอก <laughs> ปกติเราจะคุ้นเคยกับหินที่งอกจากผนังถ้ำใช่ไหมฮะ เป็นหินที่อยู่ในถ้ำแล้ว ย้อยลงมาฮะนั่นเรียกหินย้อยนะฮะแต่ว่าหินชนิดนี้ฮะเป็นตระกูลหินงอกนะฮะซึ่งมีความสวยงามมากนะฮะ สำหรับคนที่ชอบสายนี้นะฮะ แต่ว่าในทางไสยศาสตร์ฮะหลายคนก็จะเรียกแร่ชนิดนี้ว่าเหล็กไหลนะฮะผมอย่างเหล็กไหลที่ผมเอามาเสนอนะฮะหรือว่าแร่งอกชนิดเนี่ยเป็นชนิดที่งอกอยู่บน หินเขี้ยวหนุมานนะฮะ หลายคนไม่รู้จักเนาะว่าหินแก้วหนุมานเป็นยังไง <laughs> ก็จะเป็นเหมือนคริสตัลนะฮะส่วนหินชนิดนี้ครับผมที่เป็นสีเป็นสีเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าหินเจ็ดสีนะฮะ ส่วนมากที่พบแหล่งใหญ่ๆก็แถวนครศรีธรรมราชนะฮะ จะพบเยอะมากฮะในกลุ่มหินพวกนี้แต่ก็มีความงอกแล้วก็สวยเหมือนกันฮะแต่การงอกจะไม่เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเป็น แร่เกาะล้านฮะ ชนิดแร่เกาะล้านพวกนี้เขาก็งอกเหมือนกันฮะแต่จะงอกเป็นชนิดของเหล็กดำนะฮะ คนที่เพิ่งเคยเข้ามาศึกษานะฮะ แล้วก็เข้ามาเรียนรู้นะเกี่ยวกับตัวแร่พวกเนี้ย ก็ต้อง มาดูอีกทีนะครับผมดูเป็นความรู้นะฮะ จริงๆชนิดพวกนี้มีความสวยงามมากเลยนะฮะ ความแวววาวนี่สวยมากโดยเฉพาะชิ้นที่เขาเรียกว่า น้ำหนึ่งเนื้อน้ำหนึ่งเนี่ยฮะเนื้อน้ำหนึ่ง สวยมากฮะตัวเนื้อเขาแบบ เป็นตัวเนื้อที่หนามาก ลักษณะเป็นผลึกซ้อนกันนะฮะ ส่วนอันนี้ฮะเคียวหนุมานนะที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะฮะ จริงๆเขาสวยมากเลยนะฮะ แต่หินพวกเนี้ยตอนแรกเขาค่อยๆเกาะแต่พอเขาเกาะลามไปลามไปเขาก็จะ เกาะเต็มเลยนะฮะ เหมือนสนิมเลย <laughs> แต่ก็สวยฮะเหมาะสำหรับคนที่ชอบแบบ เอาไปตั้งโชว์นะฮะโชว์ในห้องรับแขกหรือว่าเอาไปโชว์ในตู้กระจกเนาะสำหรับคนที่รักหินนะเราจะไม่พูดถึงไสยศาสตร์นะ <laughs> แล้วแต่คนชอบนะฮะ แต่สำหรับผมตัวผมเองผมชอบสะสมหินนะฮะ สำหรับถ้าคลิปนี้ใครมองแล้วดูแล้วมีประโยชน์นะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะเอาคลิปอะไรมาลงอีกทีก็รอติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ต้องไปแล้ว สวัสดีครับ